เขาเป็นมหาเศรษฐีที่มีทุกอย่าง ยกเว้นความรักแท้ คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจปลอมตัวเป็นยามธรรมดา ในอาคารของตัวเอง เขาคิดว่า จะได้เห็นโลกอีกด้าน แต่สิ่งที่เขาเจอ กลับเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของเขา มองเขาเพียงเป็นยามไร้ค่า และในคืนที่ความจริงถูกเปิดเผย คำถามเดียว ทำให้หัวใจมหาเศรษฐีแทบแตกสลาย ความรักที่เริ่มจากคำโกหก จะจบลงด้วยการให้อภัย หรือการจากลาตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง เรื่องนี้ อาจทำให้คุณคิดใหม่ อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบ อาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืน ชื่อเรื่อง มหาเศรษฐีปลอมตัวเป็นยามเพื่อหาความรักแท้เรื่องราวความรักต่างชนชั้นดราม่าซึ้งกินใจ คืนแรกที่เขาสวมชุดยาม ผ้าหยาบเสียดสีกับผิวจนคัน กลิ่นเหงื่อเก่าติดอยู่ในหมวก เสียงลิฟต์เก่าครางต่ำเหมือนหายใจไม่ออก เขาเคยยืนบนพรมราคาแพง คืนนี้ยืนบนพื้นปูนเย็นเฉียบ ความเย็นไต่ขึ้นมาที่ฝ่าเท้า ทำให้หัวใจเต้นช้าลงอย่างแปลกประหลาด ไฟทางเดินกระพริบเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เงาของเขาถูกยืดและหดบนผนัง เหมือนตัวตนที่กำลังแตกออกเป็นสองส่วน เธอปรากฏตัวตรงมุมโถง ถือถุงขยะใบใหญ่ กลิ่นเศษอาหารรกละคลุ้งไปทั่วอากาศ เธอไม่มองหน้าเขาในตอนแรก แต่เสียงฝีเท้าของเธอหยุดลงกระทันหัน เมื่อได้ยินเสียงเขาทักทายอย่างสุภาพ สายตาของเธอเงยขึ้น สบกับดวงตาที่เขาพยายามซ่อนความจริงทั้งหมด ความเงียบกดทับลงมาระหว่างคนสองคน หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินในหู มือที่จับกระบองสั่นเล็กน้อย เหงื่อเย็นไหลลงตามแผ่นหลัง เธอขมวดคิ้ว เหมือนรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีบางอย่างผิดที่ผิดทาง เสียงประตูเหล็กด้านหลังดังปึง สะท้อนก้องในโถงแคบ ทำให้เธอสะดุ้งและถอยหลังหนึ่งก้าว กลิ่นสนิมและฝุ่นเก่าลอยขึ้นมา เขารู้สึกแน่นที่หน้าอก ราวกับอากาศถูกบีบออกไป เธอมองชุดยามของเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความระแวง และคำถามที่ยังไม่ถูกเอ่ย ไฟดับลงชั่วขณะ ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองคนในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงหัวใจของเธอสั่นไหว และความจริงในตัวเขากำลังกดดันจากภายใน ไฟสว่างกลับมาอย่างฉับพลัน เธอยืนใกล้กว่าที่คิด ดวงตาเธอสั่นระริก ริมฝีปากของเธอขยับเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่เสียงฝีเท้าจากปลายทางเดินดังเข้ามาใกล้ ทำให้บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจลำบาก เงาของคนแปลกหน้าทอดยาวเข้ามา ทับซ้อนเงาของเขาและเธอ ความลับเริ่มสั่นคลอนในอกเขา มือของเธอเผลอแตะโดนมือเขา สัมผัสนั้นเย็นและสั่น ทำให้หัวใจเขากระตุกแรง เสียงกุญแจโลหะกระทบกันดังชัด ทุกประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัว และคำถามเรื่องตัวตนกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงกุญแจหยุดลงตรงหน้าประตูห้องเก็บของ ชายแปลกหน้าหยุดยืน ลมหายใจของเขาหนักและช้า อากาศในโถงอับจนรู้สึกหนืด หลอดไฟสั่นเบาๆเหมือนจะขาด เหงื่อไหลเข้าตาเขาจนแสบ เธอดึงมือกลับทันที สายตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ยังมีบางอย่างคล้ายความหวังซ่อนอยู่ ชายแปลกหน้ามองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตานั้นเย็นชา เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคุณค่าของมนุษย์ เสียงรองเท้าหนังขัดพื้นดังเอียด ทำให้หัวใจเขากระตุก ความทรงจำในอดีตพุ่งเข้ามาไม่หยุด เขาเคยเป็นคนที่สั่งการ เคยเป็นคนที่ทุกคนก้มหน้า แต่ตอนนี้เขายืนตัวแข็งเหมือนนักโทษ กลิ่นบุหรี่จากชายแปลกหน้าลอยเข้ามา ผสมกับกลิ่นฝุ่นและเหงื่อ ทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ เธอกอดถุงขยะไว้แน่น เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัว ไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อย ชายแปลกหน้าถามเสียงต่ำ คำถามธรรมดา แต่ฟังดูเหมือนการสอบสวน เขาตอบด้วยเสียงที่พยายามนิ่ง ลำคอแห้งผาก คำพูดติดขัดในอก ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ยาวนานจนได้ยินเสียงไฟฟ้าซ่า เหมือนความจริงกำลังจะระเบิด ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นแข็งและไร้อารมณ์ ก่อนจะเดินผ่านไปช้าๆ ขาของเขาอ่อนแรง ต้องพิงผนังปูนเย็นเฉียบ หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหันมามองเขาอีกครั้ง สายตาเปลี่ยนไป เหมือนเริ่มมองเห็นมนุษย์ในชุดยาม แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธอ เผยความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครรับฟัง เขาได้กลิ่นน้ำยาถูพื้น กลิ่นสะอาดที่ไม่เข้ากับความรู้สึกภายใน ยิ่งทำให้ใจว่างเปล่า เธอเอ่ยขอบคุณเสียงเบา เหมือนกลัวว่าคำพูดจะดังเกินไป เสียงนั้นสั่นแต่จริงใจ คำขอบคุณนั้นแทงลึก ลึกกว่าคำชมจากนักธุรกิจทั้งชีวิต เขารู้สึกเจ็บและอุ่นพร้อมกัน ความเงียบไม่อึดอัดอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบ เสียงลิฟต์เปิดดังติ้ง ลมเย็นจากภายในพัดออกมา พาเอากลิ่นโลหะและน้ำหอมราคาถูก เธอก้าวเข้าไปในลิฟต์ แต่ยังหันกลับมามอง เหมือนลังเล ประตูลิฟต์เริ่มปิดช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังชัด ทุกวินาทีหนักอึ้ง เขายืนมองช่องว่างที่แคบลง หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังจะสูญเสียบางอย่าง ก่อนที่ประตูจะปิดสนิท สายตาของเธอสบกับเขาอีกครั้ง สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามเงียบงัน ลิฟต์เคลื่อนตัวลง เสียงเครื่องยนต์ครางต่ำ ทิ้งเขาไว้กับความว่างเปล่า ทางเดินยาวดูแคบลง ผนังปูนเหมือนบีบเข้าหากัน อากาศหนักจนหายใจลำบาก เขาถอดหมวกยามออกช้าๆ กลิ่นผ้าชื้นลอยขึ้นมา เตือนให้รู้ว่าเขากำลังเป็นใคร หัวใจเขาเริ่มตั้งคำถาม ว่าความรักแท้ ต้องแลกกับการโกหกมากแค่ไหน เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคา ดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจที่สับสน น้ำฝนไหลลงมาตามกระจก บิดเบี้ยวภาพเมืองภายนอก เหมือนชีวิตของเขาในตอนนี้ เขากลับไปยืนประจำจุด แสงไฟส่องลงบนพื้นเปียก เงาของเขาดูเล็กลงกว่าเดิม เสียงฝีเท้าของผู้อยู่อาศัยผ่านไปมา ไม่มีใครมองหน้า ไม่มีใครจดจำ ความรู้สึกแปลกใหม่กดทับหัวใจ ทั้งเจ็บปวด ทั้งโหยหา เขาหลับตาลงชั่วครู่ รับฟังเสียงอาคารยามค่ำคืน และเสียงหัวใจตัวเองที่ยังสั่นไม่หยุด เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไฟทางเดินยังสว่างเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกข้างในเปลี่ยนไปแล้ว เสียงฝนกระทบพื้นแรงขึ้น ละอองน้ำลอยเข้ามาทางประตูอัตโนมัติ กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นน้ำมันเครื่อง เสื้อยามเริ่มชื้น หน้าติดผิวจนรู้สึกอึดอัด เขาขยับไหล่เบาๆเพื่อคลายความตึง เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินช้า แต่ละวินาทีดังชัด เหมือนตอกย้ำความโดดเดี่ยว ภาพสายตาของเธอยังติดอยู่ในหัว แววตาที่ไม่ตัดสิน แต่เต็มไปด้วยคำถาม เขาเริ่มสังเกตอาคารมากขึ้น รอยร้าวบนผนัง คราบสนิมตามขอบประตู สิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็น ในวันที่เขานั่งอยู่บนชั้นสูงสุด พร้อมกระจกใสและวิวเมือง เสียงร้องไห้แผ่วเบาอ่อยมา จากมุมทางเดินด้านหลัง เบาจนแทบแยกไม่ออกจากเสียงฝน หัวใจเขาหดตัว ขาเริ่มก้าวไปเอง โดยไม่ต้องคิด ไฟตรงมุมนั้นสลัว พื้นเปียกน้ำจนสะท้อนเงา เหมือนกระจกแตกเป็นเสี่ยง เธอนั่งยองอยู่ข้างกำแพง ไหล่สั่น มือกุมหน้าแน่น ถุงขยะวางอยู่ข้างตัว ขาดเล็กน้อย เศษกระดาษเปียกน้ำกระจายบนพื้น เขาหยุดยืนห่างออกมา ไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวจะทำให้เธออึดอัดกว่าเดิม เสียงสะอื้นของเธอชัดขึ้น เหมือนพยายามกลั้น แต่ไม่สำเร็จ อากาศรอบตัวเย็นลง หรืออาจเป็นความรู้สึกในอก ที่เริ่มหนักหน่วง เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เสียงแหบจากความลังเล แต่จริงใจ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดง ขนตาเปียกน้ำตา แสงไฟสะท้อนหยดน้ำ ทำให้ดวงตานั้นสั่นไหว เหมือนจะพังลงได้ทุกเมื่อ เธอไม่พูด เพียงมองเขา เหมือนรอคำอธิบายที่ไม่มี หัวใจเขาเต้นแรง คำโกหกทั้งหมดกดทับลิ้น ทำให้พูดไม่ออก เขานั่งลงบนพื้นเย็น ความเย็นซึมผ่านกางเกง จนขาเริ่มชา ระยะห่างระหว่างคนสองคน ใกล้พอจะรับรู้ลมหายใจ แต่ไกลพอจะรู้สึกกลัว เสียงฝนด้านนอกดังกลบทุกอย่าง โลกภายนอกเหมือนหายไป เหลือเพียงพื้นที่แคบนี้ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมเสียง มือสั่นจนต้องกุมกันแน่น เธอพูดถึงชีวิต คำสั้นๆ แต่หนักอึ้ง คำว่าเหนื่อย คำว่าไม่มีใคร คำว่าพอแล้ว แต่ละคำตกกระทบใจเขา เหมือนก้อนหิน ที่โยนลงไปในน้ำลึก เขาได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหู ความร่ำรวยที่เคยภาคภูมิ กลับกลายเป็นภาระในความคิด กลิ่นน้ำฝนยังลอยอยู่ ผสมกับกลิ่นสบู่ราคาถูกจากเสื้อเธอ กลิ่นธรรมดาที่ทำให้ใจสั่น เธอหยุดพูด มองพื้น เหมือนกลัวจะเผลอร้องไห้อีก เขาอยากเอื้อมมือไป แต่หยุดไว้กลางอากาศ กลัวสัมผัสนั้นจะผิดที่ผิดเวลา ความเงียบกลับมา แต่ไม่ว่างเปล่า เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดแน่น เสียงลิฟต์ดังจากไกลๆ มีคนกำลังลงมา เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้ง เธอรีบลุกขึ้น ปาดน้ำตาอย่างลวกๆพยายามจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย แววตาของเธอเปลี่ยนเป็นแข็ง เหมือนสวมหน้ากากเดิมกลับมา เพื่อป้องกันตัวเอง เขาลุกตามช้าๆหัวใจหนัก เหมือนแบกความจริงทั้งก้อน คนจากลิฟต์เดินผ่าน ไม่สนใจ ไม่รับรู้บรรยากาศตึงเครียดนี้ เมื่อทางเดินกลับมาเงียบ เธอพูดอีกครั้ง เสียงนิ่งแต่เย็น คำถามนั้นสั้น แต่แทงลึก ถามว่าเขาเป็นใครกันแน่ อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ไฟไม่กระพริบ แต่หัวใจเขาสั่นแรง เขามองชุดยามของตัวเอง คราบน้ำฝน คราบเหงื่อ และมองดวงตาเธอ ที่รอคำตอบ โดยไม่รู้ว่าความจริงจะเจ็บแค่ไหน เขาอ้าปากเหมือนจะพูด แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจติดอยู่ในอก ความเงียบยาว จนได้ยินเสียงไฟฟ้าหึ่งเบาๆ เหมือนความกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที เธอขมวดคิ้ว สายตาเริ่มสั่น เหมือนกำลังเตรียมใจรับสิ่งเลวร้าย เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนเจ็บ หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ กลิ่นฝนเริ่มจาง ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอากาศอับในอาคาร เหมือนความจริงที่กำลังอึดอัด เขาพูดช้าๆ เลือกคำอย่างระมัดระวัง แต่ทุกคำหนักเหมือนหิน เขาบอกเพียงว่า เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น และไม่ได้โกหกทุกอย่าง ดวงตาเธอเบิกกว้าง ความสับสนผสมความระแวง ทำให้ลมหายใจเธอถี่ขึ้น เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นเปียก เสียงดังชัดในความเงียบ ไฟเหนือศีรษะสว่างจ้าเกินไป ทำให้ทุกสีซีดลง เหมือนอารมณ์ที่ถูกบีบให้แบนราบ เขารู้สึกเหมือนถูกเปลือย ไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นตัวตนที่ซ่อนมานาน เสียงประตูชั้นล่างเปิดออก ลมเย็นพัดขึ้นมา ทำให้เธอกอดแขนตัวเองแน่น เธอถามต่อ เสียงสั่น ถามว่าทำไมต้องปลอม คำถามนั้นแทงลึก ลึกกว่าความกลัว ลึกกว่าความอับอาย เขามองพื้น รอยน้ำขังสะท้อนหน้าเขา หน้าแปลกหน้าที่เขาเริ่มไม่รู้จัก เขาพูดถึงความว่างเปล่า ของชีวิตที่เต็มไปด้วยเงิน แต่ไม่มีใครมองเขาเป็นคน คำพูดนั้นลอยอยู่กลางอากาศ ไม่มั่นคง เหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ เธอฟัง แต่สายตาไม่อ่อนลง ยังคงป้องกันตัวเอง เสียงฝนกลับมาหนักอีกครั้ง หยดน้ำกระแทกกระจกดังที เหมือนการเร่งเร้าของเวลา เธอส่ายหัวเบาๆ เหมือนพยายามปฏิเสธ ทั้งคำพูดและความรู้สึก หัวใจเขาหนักอึ้ง มือเย็นเฉียบ ทั้งที่อากาศไม่หนาว เธอพูดถึงความเชื่อใจ คำสั้น แต่ทำให้เขานิ่งไป เขารู้ว่าความจริงยังไม่หมด ชื่อ ฐานะ โลกอีกใบที่เธอไม่รู้ เสียงโทรศัพท์ดังจากกระเป๋าเขา สั่นแรง เหมือนเตือนว่าอีกตัวตนกำลังเรียกหา เธอมองเสียงนั้น สายตาแข็งขึ้น เหมือนกำแพงที่ถูกยกสูง เขารีบปิดเสียง มือสั่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับ ความเงียบกลับมา หนาแน่นกว่าเดิม จนหายใจไม่สะดวก เธอถามอีกครั้ง คราวนี้เสียงเรียบ ถามว่าเขาจะพูดความจริงทั้งหมดหรือไม่ ไฟทางเดินกระพริบ แสงสว่างดับวูบหนึ่งครั้ง เหมือนสัญญาณเตือน หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ ภาพชีวิตหรูหราผุดขึ้น ตัดกับภาพเธอตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนยืนบนขอบเหว ก้าวเดียวอาจพังทุกอย่าง ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าด้านล่างคืออะไร เธอกำมือแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือ เหมือนพยายามยืนหยัด เสียงลิฟต์ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม มีคนกำลังจะมาถึง อากาศตึงเครียด เหมือนถูกดึงให้ขาด ก่อนที่คำตอบจะหลุดออกมา เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศอับเต็มปอด หัวใจสั่นไม่หยุด และในวินาทีนั้น ก่อนที่ใครจะเดินเข้ามา เขาเริ่มเอ่ยชื่อจริงของตัวเอง ชื่อของเขาหลุดออกมาเบาๆ แต่ชัด เหมือนของที่ซ่อนไว้นานเกินไป เธอชะงัก ดวงตาไหววูบ ชื่อที่ไม่ควรอยู่กับชุดยามนี้ เสียงลิฟต์เปิด มีคนเดินออกมา แต่เธอไม่หันไปมอง โลกของเธอเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงชื่อ และชายตรงหน้า เขาเอ่ยต่อ บอกว่าเขาเป็นเจ้าของตึกนี้ คำพูดเรียบ แต่หนักอึ้ง สีหน้าเธอเปลี่ยน เหมือนถูกตบด้วยความจริง ลมหายใจสะดุด เธอหัวเราะสั้นๆ เสียงแห้ง ไม่มีความขำ มือเธอสั่น ปลายนิ้วเย็น เหมือนเลือดไหลย้อนกลับ อากาศรอบตัวเย็นลงทันที ทั้งที่ไฟยังสว่าง ความรู้สึกกลับมืดทึบ เธอถอยหลังอีกก้าว แผ่นหลังชนผนัง เสียงกระแทกเบาแต่ชัด เขารีบยกมือ เหมือนจะขอโทษ เหมือนจะอธิบาย แต่คำพูดไม่ทันออก เธอก็เอ่ยขึ้น เสียงสั่นแต่คม เธอถามว่า ที่ผ่านมา เขามองเธอเป็นอะไร คำถามนั้นแทงลึก ลึกกว่าความผิด ลึกกว่าความกลัวถูกเกลียด เขานิ่ง หัวใจเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกมันกอก กลิ่นฝนที่ติดเสื้อเธอ ลอยเข้ามา ทำให้เขานึกถึงความธรรมดาที่โหยหา เขาบอกว่า เขามองเธอเป็นคน ไม่ใช่คนงาน ไม่ใช่เงา คำตอบนั้น ไม่ทำให้เธอโล่งใจ แต่ทำให้เธอเจ็บมากกว่าเดิม เธอหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ เหมือนยอมแพ้ เสียงฝีเท้าคนอื่นดังผ่านไป ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครรับรู้ เขาเห็นมือเธอกำแน่น เหมือนยึดอะไรบางอย่างไว้ สิ่งสุดท้ายของศักดิ์ศรี เธอพูดถึงช่องว่าง ช่องว่างที่เงินถมไม่เต็ม ช่องว่างระหว่างโลกสองใบ คำพูดเธอไม่ดัง แต่สะท้อนในหัวเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไฟทางเดินส่องลงมา ทำให้เห็นรอยคล้ำใต้ตาเธอ รอยของความเหนื่อยที่ไม่เคยบอกใคร เขาอยากบอกว่า เขาพร้อมทิ้งทุกอย่าง แต่รู้ว่าคำพูดนั้นง่ายเกินไป เธอเงยหน้ามองเขา สายตาเย็น เหมือนปิดประตูบางบานในใจ เธอบอกว่า ความจริงที่มาช้า ไม่ต่างจากการโกหก คำพูดนั้น ทำให้เขานิ่ง เหมือนถูกตัดขาดจากอากาศ เสียงฟ้าร้องดังไกลๆ สั่นกระจก เหมือนหัวใจเขาที่ร้าว เธอก้มเก็บถุงขยะ มือเปื้อนน้ำ แต่ไม่สนใจ การกระทำนั้นธรรมดา แต่ทำให้เขาเจ็บ มากกว่าคำพูดใดๆ เธอเดินผ่านเขา ไหล่เฉียดกัน สัมผัสนั้นเย็นชา เขายืนอยู่ที่เดิม กลิ่นน้ำฝน กลิ่นฝุ่น ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่โลกของเขา ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงลิฟต์ปิด พาเธอหายไป ทิ้งความเงียบไว้ข้างหลัง เขาหายใจเข้า ลึก เหมือนเพิ่งรู้ว่ากำลังจมน้ำ มือเขาสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ความกลัวเกาะกิน เขามองเงาตัวเองบนพื้นเปียก เงาที่แตก ไม่ชัดเจน เขาไม่รู้แล้วว่า ตัวตนไหนคือของจริง มหาเศรษฐี หรือยามกลางคืน เสียงฝนยังตกต่อเนื่อง ไม่สนใจความปวดร้าวของใคร เหมือนโลกที่ไม่เคยหยุดเพื่อใคร เขายืนประจำจุด เหมือนเดิม แต่ใจว่างเปล่า ทุกเสียงในอาคาร ดังชัดกว่าที่เคย เหมือนปราสาทถูกเปิดหมด และในความเงียบนั้น ชื่อของเธอ ยังดังก้องอยู่ในหัวเขา ชื่อของเธอวนซ้ำ เหมือนเสียงสะท้อนในโถงว่าง ไม่ยอมจางหาย เขาขยับตัวเล็กน้อย ขาเหมือนหนักขึ้น ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ไฟทางเดินเริ่มหรี่ กลางคืนลึกลงอีกขั้น อาคารเงียบจนได้ยินเสียงท่อน้ำ เขารู้สึกหนาว ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะช่องว่างในอก มือเขายกขึ้นช้าๆ มองลายเส้นบนฝ่ามือ เหมือนกำลังถามตัวเอง เสียงฝนเริ่มซา เหลือเพียงหยดน้ำจากหลังคา ตกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จังหวะนั้น เหมือนการนับถอยหลัง ของบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ เขานึกถึงวันที่เจอเธอครั้งแรก เสียงรองเท้าเก่า รอยยิ้มที่ระวังตัว วันนั้นเขารู้สึกสบายใจ อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทั้งที่ไม่มีอะไรพิเศษ ความทรงจำเหล่านั้น กลับมาพร้อมความเจ็บ เหมือนของมีคมที่ซ่อนในผ้า เสียงประตูด้านนอกเปิด ลมเย็นพัดเข้ามา ผ้าเอากลิ่นถนนเปียกฝน เขาเห็นแสงไฟรถ สะท้อนบนพื้นเปียก เหมือนโลกภายนอกยังเคลื่อนไหว แต่เขายังคงยืน อยู่ตรงนี้ ติดอยู่กับวินาทีนั้น วิทยุยามดังขึ้น เสียงพูดเบาและขาดหาย แต่เขาไม่ได้ฟัง หัวใจเขาหนัก เหมือนมีใครวางของไว้บนอก หายใจไม่เต็มปอด เขาเดินไปที่กระจก มองเงาตัวเอง ใบหน้าที่ดูแก่ลง ดวงตาคู่นั้น ไม่เหมือนคนที่เคยสั่งการ เต็มไปด้วยความลังเล เขานึกถึงเงิน อำนาจ ทุกอย่างที่เคยคิดว่าสำคัญ แต่ไม่มีสิ่งใด ช่วยปิดความว่าง ที่เธอทิ้งไว้ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมา จากปลายทางเดิน ทำให้เขาหันไปมอง เธอกลับมา ยืนอยู่ห่างออกไป แสงไฟส่องครึ่งหน้า หัวใจเขากระตุก ลมหายใจขาดห้วง เหมือนฝันที่ยังไม่จบ เธอไม่ได้พูด เพียงยืนเฉย มือกำสายกระเป๋าแน่น สายตาเธอไม่แข็ง ไม่อ่อน เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความเงียบระหว่างคนสองคน หนักอึ้ง เหมือนอากาศหนาขึ้น เขาอยากถาม แต่ไม่กล้า กลัวคำตอบ เสียงหยดน้ำจากเพดาน ตกลงบนพื้นใกล้เธอ แต่กระจายเป็นวงเล็ก เธอสูดลมหายใจลึก ไหล่ยกขึ้นเล็กน้อย เหมือนรวบรวมแรง เธอพูดช้า ทุกคำชัด เหมือนผ่านการคิดมานาน เธอบอกว่า ความจริงทำให้เจ็บ แต่การไม่รู้ยิ่งเจ็บกว่า คำพูดนั้น ไม่ได้ให้อภัย แต่เปิดแผลให้เห็นชัด เขาพยักหน้า ลำคอแน่น ไม่รู้จะพูดอะไร เธอมองไปรอบๆอาคารเก่า ไฟสลัว เธอถามว่า เขาเคยรู้สึกต่ำ เหมือนที่เธอรู้สึกบ้างหรือไม่ คำถามนั้น ทำให้เขานิ่ง ภาพอดีตผุดขึ้น คืนที่เขานั่งคนเดียว ในห้องกว้าง ท่ามกลางความเงียบ ความเหงาที่ไม่มีใครเห็น ความกลัวที่เงินปิดไม่มิด ไหลย้อนขึ้นมา เขาตอบว่า เขาเคยรู้สึกว่าง แต่ไม่เคยถูกมองข้าม คำตอบนั้น ทำให้เธอหลบตา เหมือนยอมรับความต่าง เสียงฟ้าร้องไกลๆสั่นสะเทือนอาคาร เตือนว่าพายุยังไม่จบ เธอพูดว่า เธอไม่รู้จะเชื่ออะไร หรือเชื่อใครอีก ลมหายใจเขาสั่น คำพูดติดอยู่ในอก อยากอธิบายทุกอย่าง แต่เขารู้ บางอย่าง ต้องใช้เวลา เธอก้าวถอยหลังช้าๆเหมือนเตรียมจากไป แต่สายตายังมองเขา แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธอ เป็นประกายสั่น เหมือนคำถามที่ยังค้างอยู่ เขายืนอยู่ที่เดิม ไม่รั้ง ไม่ตาม เพราะรู้ว่า คืนแห่งความจริงนี้ ยังไม่จบลงง่ายๆเธอหันหลังเดินออกไป ก้าวช้า แต่มั่นคง ประตูอัตโนมัติเปิดรับร่างเธอ ลมเย็นพัดผ่าน พาเสียงฝนสุดท้ายออกไป เขามองแผ่นหลังนั้น จนลับตา หัวใจสงบอย่างประหลาด ความเจ็บยังอยู่ แต่ไม่แหลมคม เหมือนยอมรับได้แล้ว เขายืนอยู่คนเดียวในโถง ไฟสลัว อาคารเงียบ เสียงนาฬิกายามเดินต่อ ไม่เร่ง ไม่หยุด เขาถอดหมวกยาม วางไว้ข้างตัว เหมือนวางตัวตนหนึ่งลง ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ กลิ่นอากาศหลังฝน สดและสะอาด เขารู้ว่า ความรักแท้ ไม่ใช่การถูกเลือก แต่คือการกล้าเป็นตัวเอง แม้จะไม่ได้รับอะไรกลับมา แสงเช้าค่อยๆซึมเข้ามา ท้องฟ้าเริ่มสว่าง เมืองตื่นจากความมืด เขาเงยหน้ามอง รู้สึกเบา อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คืนแห่งการปลอมตัวจบลง เหลือเพียงชายคนหนึ่ง ที่ได้พบความจริงในหัวใจตัวเอง